โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่กับผม NONKUNGFF นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับใครครับ
โอ้ชิ
เสียงอะไรวะ
คิปเปอร์
แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับใครเหรอครับ ก็อยู่กับไอ้นายนะผมเหมือนเดิมนะ ก็อยู่กับไอ้นายนะผม ไปก็บัก นาย
ว่า ว่าไง
Ender Chest Ender Chest
ก็หนึ่ง
เรียกกูซื้อทัดไปใช้ด้วย มียังซื้อทัดอ่ะ มาแล้ววันนี้เราก็จะไปหา stronghold กันนะครับ ก็
ตอนนี้
เล่นมาใน Minecraft Server ผมนะ บอกให้มัน ultimate ไปเลย โอ้คอมก็เริ่มแหลกแล้วล่ะ ว่าประมาณ60น่าจะดีสุด
มา
มาครับเดี๋ยวเราไปตามหา stronghold กันเฮ้ย นายพี่เกือบลืมเอาไม้
อ๋อ
อันนี้ผมก็ลง Data Pack เอาไว้นะ คุณเป็น Data Pack item อันนี้ก็โยนทิ้งได้เลยนะผม เกียด เดี๋ยวเราไปตามหา stronghold กันซึ่งผมจะไม่ทับโลเขียดแน่นอน นายมา เดี๋ยวพี่ไปเอานี้ก่อน ไม้ก่อน
ออกมาแล้ว
เอ็งอยู่ไหน
อยู่กลางทะเลฮะ
ไปไงวะ
อ๋อใช้อีไลท่ามา
เฮ้ย อย่าไปไกลเฮ้ย
โอเคไม่แปลกว่าทำไมมันบินไกลอุ้ย เจอแบดแลนด์
อยู่ไหนนี่ จำทางกลับบ้านได้ไหมเอ็งมาทางไหน
จำได้ บินไฟเวิร์กไป2 ทีก็ถึงแล้ว
เอ็งไปทางไหนอ่ะ
ลองปาอินเดอร์ไอเอ็มเดอร์เดี๋ยวแล้วก็ตามไป
โอเค โอเค control
ลองไป อ้าวกลับไปแล้วอ่ะ ก็กลับฟ้า กลับไปแล้ว
พี่ไปตาม
อยู่แถวนี้แน่เลย
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยพี่ไม่รู้ เดี๋ยวเซิร์ฟปิงหรือเปล่า
มีแมป ปิง หนักด้วย
โอ้ยพี่ค้าง
น้ำต้องโหลด วัด โอ้ชิตตก
เอ็งไม่ได้นอนเซฟด้วยเดี๋ยวพี่ TP ไปหา
เอ๊ะ
What the fuck
มันทางไหน
กลับไป ที่ผมขออนุญาตใช้เกมโหมดนะเซิร์ฟ ping มากตอนเนี้ย
ผมว่าแถวนี้ว่ะ ผมว่าแถวนี้แหละ
ไหนอะ
พี่
เอากลับไป
กลับไป ผมว่าแถวนี้ อ้าว
ทางไหนอะ
กลับเหรอ
เอ้าวนมา
โอ้ตรงนี้ เฮ้ยใช่ตรงนี้
เดี๋ยวลงไปด้วยเลย เอ้ยเอ็งมีท็อตไหมเนี่ยเอ็งมีท็อตไหมเนี่ยพี่ไม่ได้เอาท็อตพี่เอาท็อตมาอยู่
ผมใช้มอดนี้มันไม่ต้องใช้ท็อตก็ได้ มันสว่างตลอดเวลา
Texture Pack คนเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ พี่ผมไม่ใช่ว่ะ
Y18
ไม่ใช่แล้วอ่ะ อ๋อ
เออลืมใส่ปีก
มันเบนล็อกแล้วอ่ะ เก็บ
พี่ว่ามัน ลงทะเลหรือเปล่า
อาจจะลองดู
ไหน มันบอกให้ลง
มันลง แต่มันไม่เจออะ
ลงทางนี้ ของพี่เจอใกล้ๆน้ำเลย
อ๋อแสดงว่าอยู่แถวนั้น
เดี๋ยว
ไหนวะ โอเคเจอละ
หลุมนี้แหละ
โอเคเจอละ
เฮ้ย ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ย เสียง เออ นั่นนะ พี่ว่าเริ่มแปลกๆแล้ว พี่ต้องโยนไม้ทิ้ง
ผมอยู่แถวนี้ อ้าวกลับไปก็ตก
โอเค
เซิร์ฟแปลกๆนะ
ขอลงเขต สตรองโฮ8บล็อก คอร์ต A คอร์ต
เจอทอง
C มันบอก8บล็อก ทางไหนกันแน่วะ เมื่อกี้ไม่ได้ยิน นี่ว่า เพื่อแถวๆนี้แหละ12บล็อก
200
700 760 760
160ก็ทางนี้สิ
นี่เจอแล้ว เอ้า เจอตรงประตู DN เลย
เฮ้ย
ทับ S
อ้าวแล้วทำไมไม่ขึ้นเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย
เวอร์จริง พี่ขับมาแล้วพี่ขุดมาทางนี้เจอตรงเลย เดี๋ยวพี่ตอบ
Wait what ตายละ
คูสปอนมันออกเลย มันไม่มีทางเกิดได้ใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าที่จัดการมาแล้ว
พี่ลูกธนูอะ
เออว่ะ มัน infinite เออ พี่ทำให้ธนูอ่ะ นี่
ไม่ฉันดูให้แล้วแต่ลูกธนูหายาก
ก็ช่างดิ เออ พี่ลืมเอา effect strength ให้
เออลื่นเหมือนกัน
A S T R ก็เดี๋ยวพี่ให้ effect strength ก่อน
อะไรเนี่ย
พร้อมแล้วก็ไปดิ โทษ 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 มันเป็น data pack OP stuck มัน data pack มั่วมาก อ๋อ พี่ลืม พี่ครับ พี่อันนี้มังกรไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
พี่เพื่อนพี่มันใช้คำสั่งมั่วมาก
เดี๋ยว พี่
อะ
นี่มันโชเกอร์วัดตับอ๋อ
พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โชเกอร์นี้เดี๋ยวนี่มัน Entity
ใช่ Entity ใน DN
เดี๋ยวนะพี่ผมว่าแปลกๆมันไม่มี Ender Dragon
พี่ลืมพี่เพื่อนพี่มันไปโอเคสวยละเพื่อนพี่มันไปใช้คำสั่งอะไรไม่รู้แล้ว Ender Dragon อยู่ดีๆก็หายเลยอะไรวะเนี่ย
อ๋อคำสั่งคิว Ender Dragon
คุณดูผมขอโทษตอนนั้นก็ดูผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วล่ะทำไม DN ผมมันเป็นแบบนี้เอ้ย
ไม่น่าใช่จริงๆแล้วแหละนะ
ลองพูดดู
มันเป็น Entity เลยอะ
เนี่ย
เนี่ยแล้วมัน Ender Dragon ตายไปแล้วเสกใหม่ไหมผมรู้วิธีการเสกใหม่
เอาเลยใครพี่ไม่ได้ห้าม
เดี๋ยวนะ
เอามันใหม่เลยเดี๋ยวพี่ทาง
ทิ้งของก่อน
คือมี Netherite full แล้วอะแต่ไม่มาให้แต่บอกแต่ที่มันมาทำอะไร
อุ้ยเชี่ยอาหารไปแล้วหนึ่งร้อย
พี่โทษนะเนี่ยทางนี้มี
อาหารไปแล้วอะ
Nether Fortress ด้วยทางนี้มี Nether Fortress ด้วย
ขอดูก่อน
เนี่ยเรามีพีระมิดอีก เนี่ยพี่อยาก
ตาย
โอพีจัด
มี looting X แล้วไม่ดอกวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้จะตาย ตกล็อก
ที่มี ฟอร์จูน X X หมดอย่างเลย เอ็นเดอร์พู
โอ้
อ๋อ
โอ้ ตาย
ควร
เลือดเหลือ
นี่ควรดินอันนี้ มียาด้วย invisibility
แบ่งจริงพี่มี
โคตรเยอะ
พิกเมน
แล้วมาดูดาบ
ตาย
เจ๋ง เราพี่ซ้อมมาเองก็เกาะขึ้นอย่างนั้นแหละ ยังไม่ได้ไปเจาะในเครื่องประเภทเล่นเลย อ้าวสวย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  เออ เกาะไป อะไรวะ ทำไมวะ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ดูตรงนี้มันแปลกๆแล้วล่ะ
ตาย
ได้ แปลกตรงนี้ ขู่มีโน้ตแอปเปิลด้วยอ่ะ ที่เราเลยฟูอ่ะ เออทิ้งอะไรดีวะ บอก อันนี้ทิ้งไป
ตายแล้วมันไม่มี
อันนี้ทิ้งไป
เออ
มันคีปอินเวนทอรี่ให้ไหมอ่ะ
คิดให้
เออ
แล้วใครมันฟิววะเนี่ย
พี่ไม่ได้ฟิล
ใครมันฟิวเล่นวะ
ฟิลอะไร
มาดูดิพี่
งั้นพี่ก็ขุดขึ้นไปใหม่ ไปโดนอะไร
ไม่ของผม
ไหนเนี่ย เอาเฮ้ย
ออกมาแล้ว เนี่ย มันเป็น
K I L L S A แป๊บนึงนะ คิวตัวเองก่อน เอา
พี่ทำประตู portal แบบ speedrun ไปไหม
เดี๋ยวบูท สัก5เลย เดี๋ยวบูท5ไอ8ไป รีเจน8รีเจน IX ฟิก F 8 A S ครับ S
ผมไม่ใช่ละ
นี่ นอนเซฟ อันนั้นที่นอนพี่ F S A S I R E นักดูขวา ขอละ5นาทีกัน ขวารีสิสแทน5มาครับ เดี๋ยวรอก็ S T R S T R สัก3แล้วกัน มา
หาบ่อลาวาดีกว่าเออ
เนี่ย พี่ให้รีเจน10ไปเลยอะ
โอ้โห IX
ตายแล้วหรอ มันจะเองนะ
โอ้โห เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag แล้วล่ะ
ใช่พี่ไปลง Data Pack มั่วมาก มานอน มา กด S นี่ S มาเลย ลองทำมันนี่ดิ ลองทำมันนี่
อืม
นี่พี่
แหลมไม่ได้
0 บาททับ ECO E โอซ่า นี่ AI 999,999
ว้าว
เดี๋ยวดูของพี่ เดี๋ยว OP ให้ก่อน ครับ OP โพทัสซ่า เนี่ย ไอดีเนี่ยพี่ให้ไอดีพี่ให้ฟรีเลยอะ OP อะ S B T R V เนี่ยมาเราไป Nether กันเราไป Nether กันพี่มีอะไรจะให้ดูเลย
อะไรเอ่ย
พี่เพิ่ งเคลียร์เสร็จเนี่ย ไปก่อนเลย งับ We need to go to the deeper
Yeah.
นี่
ว้าว โอ้ วะ
ยิงให้โดนดี
อ้าว
ควินมาดิเอรออะไร เนี่ยพี่มีอะไรให้ดูได้พี่มีบล็อก netherite อยากอวด
อยู่ไหนอะ ว้าว
ได้พี่มี netherite บูชา
โอ้ชิต
สเต็งนั่น นี่เราจะมาเคลียร์ตรงนี้เล่นอ่ะ เองตัดคลิปเป็นไหม พี่ก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันโล่งๆหน่อย
โอ้
เที่ยวมาเยอะกันไปปะ
ยิงเต้ อ้าว
ยิงไปแล้วแหละ ยิงไม่รู้ยิงไปทำไมกระสุนก็มีจำกัดก็มีแบบเยอะอยู่
พูดมันพังด้วยนะ
โอ้พี่ไม่เอาไปทุกทางเลย ไอ้บล็อก
เดี๋ยวนะ มีน้ำด้วย
มันเป็น Data Pack ที่พี่ลงแบบมั่วมาก ตอนนั้นพี่ลง Data Pack มั่ว
โอ้
-25 ให้มันแบบพอดีพอดีกันอะ เอาไว้ประมาณพื้นเท่านี้พื้นเท่านี้ เยสเคลียร์ด้านล่าง พี่จะอาจจะเคลียร์ด้านบนตรงนี้ให้มันหมดเลยอะ
ขอโทษ
ลาวาครับ
เออเดี๋ยวนะ
มี fire resistance อยู่มี fire resistance อยู่ ตรงนี้พี่จะเก็บเอาไว้ ใครก็ได้ไปอุดลาวาที
ได้เลย
ไอประตู Nether ตัวนี้อย่าไปสนใจนะพี่สร้างมันเล่นๆเฉยๆ แหมถ้าไม่มี fire resistance ดีนะพี่เอาบล็อกมาเยอะ ก็ นี่ทำให้มันอยู่อันเท่านี้ก่อน มันมี OBS ด้วย พี่อาจจะเคลียร์ตรงนี้มันโล่งๆหน่อยเพราะว่าพี่จะเอาไว้ทำเป็น คลังเก็บของระดับ แบบ เอ็งมีมาโครไหมเนี่ย
ไม่มี ไม่หรอ
มีแต่ auto click มีแต่พลังการคลิก
อันนี้ผมใช้คลิกปกติ
พี่กดค้างเลย เออน้ำ นะความจริงพี่มีทางขึ้นนะแต่พี่ไม่ขึ้น แล้วก็ ออกให้หมดเลย เลาะหลังคาด้วย ก็มาเคลียร์ครั้งใหญ่นะครับวันนี้
โอ้ โหเกือบตกแล้ว
มีไฟ resistance อยู่จะกลัวอะไร
อ๋อ
obsidian ยังขุดเร็วอะ
โอ้ชิตว่าละ
เอาตรงนี้ออกให้หมดเลย เลาะ ก็หลงก็จะทำในนอกรอบอยู่นะ พี่เลาะออกให้หมดเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลาะออกเลยมาเลยน้อยๆ เพราะบล็อกพวกนี้พี่ก็จะเอาออกเลยเอาไปทำเป็น ของเล่น ก็ไปซ่อมฟาร์มเวลก็ได้ จะต่อไปไหน อ๋อต่อมาถูก อยากเป็นสไปเดอร์แมน
อุ้ยลืม
ขึ้นมาดีกว่า ฝากทุบเสาด้วย
ได้เลย
เพราะพี่จะอยู่บนนี้ยาวๆเลย
โอเค
แต่
ว่าละอาหารไม่พอ
เตรียมใส่ปีกเตรียมใส่ปีกบินได้เลยเพราะพี่จะบินลงไป
โอเค
บินลงไปแล้วก็บินขึ้นมา เอาไปขุดทางตัวเองเฉยเลย
อี อาหารหมด
นี่
โอ้โห
บินขึ้นไปใหม่ก็ได้ เป็นไรไม่ปี
เอา
นี่บินมาแล้วก็บินขึ้น พี่จะเคลียร์ออกให้หมดเลย อย่าแสะพี่ อย่าแสะพี่
โอเค
โอ้พี่บินมั่วมาก เดี๋ยวต้องเคลียร์ออซิเดียนออก ไม่อยากให้มันเป็นแบบพอดีพอดีอ่ะ
ว่าจะลองฟิลดู ไม่แน่เซิร์ฟอาจจะพังก็ได้
ให้มันแบบพอดีพอดีอ่ะ ตอนนี้พี่ก็จะใช้ Void ทำ แต่พี่ว่ามันมาเคลียร์ใหม่ก็ได้ เพราะเดี๋ยวพี่จะทำนอกรอบอยู่ ไม่ได้ทำคลิป เอาไว้มัน
ตรงนี้ก็
ให้มันโล่งๆแบบนี้แหละ สบายหน่อย เคลียร์ตรงนี้ออกด้วย เอ้ย น้ำ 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 เดี๋ยวน้ำ ปิดน้ำให้หน่อย เดี๋ยว
ละ
น้ำเนี่ย ตัวการดีเลย พี่จะคลิปลงช่วง
โอ้
นี่ Data Pack นี่ไง เดี๋ยวทำไมเรามาทะลัก นะ
โอเค งั้นต้องเก็บลาวาไว้หน่อยก็ได้ จะได้มาเผาพวกของ
นี่แหละ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคุ้นๆอ๋อด้านหลังอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหลังห้องบนพี่ ลืม
อ๋อ
ดูนี่มันด้านหลัง เราเจาะไว้ประมาณเท่านี้พอแหละ
นะคะนางปิดไมค์แล้ว
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ กำลังคุยเว็บเอ็กกับพี่จ๋าค่ะอาจารย์
นี่พี่จะซ้อมไว้ประมาณนี้แหละ
เข้าเว็บเอ็กเลยไหมคะที่นางส่งลิงก์ไปให้อาจารย์นะคะ
เนี่ยประมาณนี้พอดีเลย เราค่อยมาสลักตกแต่ง
ส่งไปแล้วค่ะอาจารย์ส่งไปในส่วนตัวของอาจารย์แล้วก็ส่งในกลุ่มของแกลเลอรี่ด้วยค่ะ
นะ เก็บของเลย
เดี๋ยวเจอในเว็บเอ็ก
อะไรเนี่ย นี่ฝั่ง เอาพื้นที่ประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวพี่จะจบคลิปเลยเพราะว่าคลิปยาวแล้ว โอเคไหม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้ผมก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ